ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเมื่อทางด้านของนักร้องหนุ่มชื่อดังนะครับอย่างหนุ่มแจ๊คธนพลได้ออกมาเปิดตัวแฟนสาวสวยดีกรีนักร้องร่วมค่ายนะครับอย่างสาวเอม รมิดาโดยทางด้านของหนุ่มแจ๊คนะครับได้ออกมาเปิดตัวครั้งแรกด้วยการโพสต์รูปคู่สุดหวานนะครับในวันเกิดของฝ่ายหญิงอย่างสาวเอมและถึงแม้ว่าทั้งคู่นะครับจะมีอายุห่างกันถึงสิบเจ็ดปีนะครับแต่นั่นก็ไม่เป็นอุปสรรคกันแต่อย่างใด และล่าสุดนี้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับทั้งคู่นั้นก็ได้ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีวิวาห์นะครับแต่งงานกันอย่างหวานชื่นท่ามกลางครอบครัวนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมวงการที่มาแสดงความยินดีแล้วก็เป็นสักขีพยานกันอย่างคับคั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณบูมชยาภานะครับคุณยิ่งยงยอดบัวงามนายโย่งนาพวงนานงนะครับรวมถึงคุณกุ้งสุธิราชและนอกจากนี้นะครับก็ได้มีเหล่าแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับและนอกจากนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจกันไม่น้อยนะครับก็คือสินสอดที่ฝ่ายชายนะครับได้นำมามอบให้ฝ่ายหญิงนะครับที่ต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดแล้วก็ทองคำนะครับและในส่วนของของชำร่วยในงานแต่งนะครับก็คือน้ำผึ้งที่ได้นำมามอบให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าเสิร์ฟความหวานหยดย้อยให้กับแขกทั้งงานอย่างทั่วถึงกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งทางนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าสาวเอม รมิดาเจ้าสาวป้ายแดงของหนุ่มแจ๊คธนพลนะครับเธอคือใครกันแน่ซึ่งสำหรับสาวเอม รมิดาสุขพิทักษ์นะครับหรือว่าสาวเอม โฟร์ เอส เป็นนักร้องลูกทุ่งสาวนะครับแห่งค่าย โฟร์ เอส วัย สามสิบสอง ปี ซึ่งเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพโดยได้เริ่มต้นเส้นทางในวงการเพลงลูกทุ่งนะครับจากการเป็นนักร้องเดินสายประกวดร้องเพลงมาหลายเวทีนะครับและในปัจจุบันเธอก็ได้กลายมาเป็นนักร้องลูกทุ่งในสังกัดของค่าย โฟร์ เอส Thailand นะครับซึ่งนอกจากนี้ที่ผ่านมานะครับสาวเอม รมิดานั้นเธอก็เคยได้ไปออกรายการเพลงหลายรายการอีกด้วยนะครับเช่นรายการ Master Key เวทีแจ้งเกิดรายการดวลเพลงดังรายการสมรภูมิชิงเพลงรายการลูกทุ่งไอดอลรวมถึงรายการไมค์ทองคำอีกด้วยนั่นเองครับ
ที่ห้าค่ะเรียนเชิญคุณธีรเดชและคุณบุญเกิดสุขพิทักษ์ขึ้นรับไหว้นะคะเป็นเกียรติ ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่ามีอะไรประกอบอยู่บ้างมาอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในวันที่สำคัญในชีวิตนั่นก็คือวันแต่งงานแบบในวันนี้นั่นเองนะคะเพื่อเป็นการอวยพรให้บ่าวสาว สวยงามไปประกอบกันเดี๋ยวช่วงนาทีนี้ให้บ่าวสาวของเรานะคะได้เก็บภาพร่วมกับ คุณพ่อคุณนะคะยังคงเก็บทองเก็บเงินนะคะแบบตั้งแต่สมัยโบราณค่ะก็คือจะเก็บไว้ในห่อผ้าแล้วก็จะนำไปซ่อนใต้เตียงนะคะได้เลยค่ะ ออกมาเลยนี่ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ่าวของเราด้วยทุกคนรอคอยค่ะอย่าเพิ่งปล่อยมือนะ ยังไม่ได้ค่ะ ขอ ให้กับเจ้าบ่าวสุดหล่อของเราเลยค่ะและทีนี้ต้องปรบมือแล้วค่ะเสียงปรบมือดังๆให้กับชวนถ่ายภาพได้เลยค่ะ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ ThaiNews